คือยามมื้อเช้านี่ อ๋อ มีเขียดคนเลย อากาศสบายดีทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็ พออยู่ริมเซโนนทุกคนมื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินคือเก่าทุกคนเลย มื้อนี้จะพาทุกคนมาหาเลาะเซอร์เบ็ดกบนะแต่ว่าไปเซอร์ตาม ตามแง่ริมเซทุกคนตามถ้ำตาม หินทุกคนเลย อยู่ทางเหนือพุ่นแหละ มันจะพาทุกคนเลาะไปทางเหนือพูนนะ อยู่ห้วยวังแคนทุกคนเลย อ่า พอกบยามนี้นี่มีแต่กบตัวใหญ่นะทุกคน แล้วมันอาศัยอยู่ตามตามลืบหินตามถ้ำนะ อ่ามื้อนี้ก็มาสี่คนนะแต่ว่า เขามาก่อนเลยสองคนอีกสองคนที่มาหลังทุกคนเลย ตอนนี้ก็ทีมงานเรากำลังไปเอาไส้เดือนอยู่ ริมเซนคนไปหาโจ๊กก็ตามริมเซนไส้เดือนก็ได้ บ่อึด อ่าไส้เดือนหลายหาง่ายไส้เดือนนี่ อ่า เอา เดี๋ยวขึ้นไปท้าทีมงานอยู่เถียงทุกคนเลย อ่า เนี่ยกินเทงของเฮามื้อนี้ก็ ยังบ่ทันได้มีเลยทุกคนเลย บางทีอาจสิหาปีเอามาแห้งเนี่ยไปตำแจ่วไปจักแหละ แห้งงามๆหมดเลย ตั้งไฟต้มน้ำร้อนไว้กินกาแฟทุกคนเลย อ่า อ่าทุกคนตอนนี้ก็ทีมงานเฮาก็มาครบหมดแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงในจังย่างต่อทุกคนเลย นี่ไส้เดือนก็หามาเรียบร้อยแล้วทีมงานหามาเลย ก็หลายเติบอยู่ทุกคนเลย นี่ ไส้เดือนนะทุกคน ตัวใหญ่ๆใหญ่ๆคนเลย ไปกินข้าวบาดนี้ เอาแนวกินเทงทุกคนตอนเทงนี่ แนวกินเท่ากับ มีแต่แจ่วกับมะกะทินอย่างเดียวเอ้ายามันกินพอมีแห้งคนเลย
มันแห้งแล้ว
เอาทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มไปแล้ว อ่าเตรียมของออกเดินทางนะบาดนี้ นี่คือเบ็ดของเฮานี่ เบ็ดก็ น่าจะประมาณ บรินับทุกคนเลยน่าจะประมาณ ร้อยห้าสิบหลางนะ ทุกคนวันนี้ ลุย เออให้ตัวสิเห็นดอก
มาจนว่าบ่เห็น ทุกบ่บอกข่อยดี
โอ้เส้นทางกันทุกคนเอ้ย ห้ามโขไม้ลำเดียว โอ้ มันซอดลมแห้งทุกคนเอ้ย โอ้น้ำแกงที่เราสิห้ามเราสิห้ามแกงนี่แหละมื้อนี้ ฮะ ผมแห้งเลย อืม โอเคทุกคนเดี๋ยวขอห้ามแกล้งกันทุกเลย โอ้ย คนเอ้ย ลมพัดหมวกตกลงน้ำเซไปเลย โอ้ มันลมแห้งหลายคนเลย เออ ฮ่าตกมีแต่พลานหินคนเอ้ย งามหลายคนเลย อ๋อมื้อนี้หาอยู่หากินก็ขอให้โชคให้มานนะ อ่าตามภาษา คนบ้านนอกเฮาทุกคนเอ้ย บ่เฮ็ดบ่ บ่เฮ็ดบ่หาจักสิหากินหาอยู่หยังแหละ หา เลี้ยงชีวิตไปวันๆทุกคนเอ้ย มือหมานมือบ่หมานหากินหาอยู่ก็ได้ อ๋อ ฮะทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดห้วยที่เฮาสิมาหาเซอร์เบ็ดกบเลยเว้ย เฮาสิเลาะไปตามห้วยแหละมื้อนี้ ลองเทิงก่อนจักหน่อย ไปเซอร์บอลมีขี้หินนู่นเลย ทีมงานกำลังเริ่มใส่เบ็ดนะทุกคน นี่เลย โอ้แถวนี้ปลาหลายโอ้แถวนี้นะ
ผมนอกลาวก็
ทำงาน
ห่างหูหางเนาะ
หอยหมูเออ
ก็รู้เลย
เออมันขามขามขามห้องโอ้ย อันนี้ที่เอาใส่ทางใด นี่นะทุกคน ทำน้ำใสนะ เห็นปลาดุกเลยสบายทุกเลยอืม อ๋อ ไป เราตามห้องขึ้นไปทุกเลยเซอร์เวต กบของเฮามันนี่ก็ได้ อ่ะทุกคนเฮาก็เซอร์เวตมาได้ระยะหนึ่งเลยนะ เฮามาเฮานี้เฮาก็สิมาพักผ่อนนอนอยู่นี่แหละทุกคนมื้อแรกนี่ มันก็บังลมเลยนะก็เหมาะสมทุกคนนี่และจุดที่เฮาสินอนมื้อแรกอยู่นี่แหละ นี่โอ้ คักเลยทุกคนเอ้ย มีแต่พลานหินกับแปรน้ำนะ เดี๋ยวสิหิ้วห้อยเครื่องห้อยของวันนี้แล้วเฮาก็สิ เราเสเบ็ดตอนพอเบ็ดเฮายังหลายทุกคนเลย แต่ว่าเครื่องของไว้ก่อนมันยะตุงติงเลย จุดจุดที่เฮานอนนะมาแรงนอนนี่แหละ นอนหนาวนี่มาแรงเฮานี่
การก็คอยบ่ไปเฮียนหมู่คอยบ่พากันไปย่อเขา <laughs> ต้องชวนไล่ก็มีแต่พี่น้องคอย
ไปทุกคนหลังจากที่เฮาเอาเครื่องของไปแล้วแล้วก็ สิไปเอาเซอร์เบตในบ้านนี้เฮาต้องถือโคมให้นำทุกคนเลย พอยามคำเลย บอนเซอร์ก็ มันเป็นวังน้ำใสๆทุกคน น้ำใสงามเลยน้ำนี่นะ โอ้ นี่คือห้อยผ่านเที่ยวทุกคนมันเที่ยวตัดห้วยทุกคน ห้อยใหม่เลยนี่ ห้อยผ่านที่เรา มันเที่ยวที่ห้วยที่เราเซอร์เบสทุกคน โอ้ มันตัดขึ้นไปห้าลงเลย ผ่านทั้งผ่านทั้งหมูแถวนี้โอ้ ขนาดมันทุกคนเลย โอ้ ทำเลมันเฮาใส่เป็นกบนะทุกคน จังใดแล้วมาแรงเลย ฮะ ลอกไปเรื่อยๆอยู่ทำมันจะกี่ขีดทั้งหมด เบ็ดเฮาก็ยังลายเบ็ดเฮาก็ได้ โอ้นี่สิกบเฮานี่ทุกคนเลย กบโตเท่านี้ ฮะ ไก่บ่ เออไอ้ปลาล้าอยู่ดอก
แต่ว่าอายุภาษาอยู่คนไม่เถอะ
เอาเสื้อนี่ลางนึงทุกคนเลย ตามถ้ำนี่ นี่แหละลางนึงนี่ นั่นทุกคนเอาเสื้อตามหอมทำหอมกี่ขีดขึ้นคือแนวนี้นะ อ่าจังมันสิเป็นจังไดครับก็ยังบ่ฮู้ทุกคนเลย แต่ว่าถ้าเบิ่งมาแรงพุ่นแหละ เสียบเนี่ยเนาะมันเป็นกี่หินเนาะ หินส่วนหลาย แถวนี้มีแต่ห้อยหมูทั้งหมดเลย นี่ มันมันแมบนี่ไม่ไหม้เลยนะน้ำมันขุ่นนี่ทุกคนเลย นี่มันลอยมันเที่ยว ซ้ำทางงัวทาง เดี๋ยวคนมันเที่ยวน้องที่ เที่ยวขึ้นนี่ แม่งหมดทั้งหมดแถวนี้มันดูดกินทั้งหมดทั้งหมด ห้อยหมูทั้งหมด อืม ยอดเลยวะ ทุกคนเอ้ยกำลังซื้อเบ็ดแล้วทุกคนเลยกลับมาเอาทับจนค่ำจนมืด เอา เดี๋ยวขอเวลากินข้าวจะพักนะทุกคนจะข้าวนึงนะ เดี๋ยวกินน้ำแล้วจะน้อยจังไปเลาะยามเบ็ดเฮาทุกคนเลย เอามันสี มาแล้วบอนะมื้อนี้ก็ได้ หนาวเป็นหนาวแล้วทุกคนเลยมื้อแรงนี่ดังไผ่กองบางใหญ่ไว้ ตอนนี้ก็กำลังปีงของกินอยู่ทุกคนเลยเนี่ยกินแรงของเฮามื้อนี้ก็ เป็นกระเล่นตัวนึงแล้วก็นกกระแซวตัวนึงนะ เรากินข้าวกินน้ำแล้วก็เราไปยำเบ็ดทุกคนเลย
จะเมาผมนี้เด้อ
อืม
จากจีนอนกูจะจีนอนคือแล้วก่อนนี่
อ่า เอากินข้าวกินน้ำกันคนในบ้านนี่มามากินข้าวน้ำกันคนกินข้าวแรงกันแซ่บๆ อืม ยังกินก็ได้
นี่เงา
อืม อืมมีเขียดแต่ก็มีนกมีกระเล่นทุกคนเลย แซ่บอยู่หิวข้าวนะนี่ มีเจียวเหนียวนี่ อ่ะเดี๋ยวขอเวลากินข้าวก่อนคนเลยทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวกินน้ำอิ่มเราก็ออกมายาม เบ็ดกบของเราทุกคน แล้วก็จับเขียดมะนาวไปนั่นทุกคนเลยเขียดมะนาวลายเลย นี่ อืมดูสินะทุกคน อืม อืม จับมาอ้อมทุกคนเลย นี่ มันสี มันทุกคน นี่นี่เขียดมะนาวทุกคนนี่ โอ้ เหนียวแซ่บเป็นคนนี่ได้เอามาอ้อมเสิร์ฟผักเอเลือดโอ้ย ห้องกันแล้วทุกคนเลย เห็ดมะนาวห้องเสียวทุกคนเอ้ย เห็ดมะนาวห้องร้ายเลย อืม อืม เอา สิโหลดไปนี่ซอยนี่ เก็ดเงานะทุกคน อืม เก็ดเงาในเรือผีทุกคนเป็นเศร้าทุกคนเลย เศร้าสามสิบ มันหลายนะ นะครับลายนี้ทุกคน มองที่ไว้เครื่องคอ โอ้
ป่าอุ้ยจะไปอยู่ไม่ได้สิ
ไปอีกจะได้เลย
ใช่เลยก็ช่าง
นี่เขียดกันเลย
<laughs> ตายอยู่หันแล้วโว้ยผมจะคุบเอา
โอ้โหดโหดโหด
โอ้ไปหมดแล้ว
โอ้ยาวเนอะไปก็ไปจะเป็นแล้วจะได้วะ อยู่บนตีพอดีรอ
เดี๋ยวจะหักขาก่อน โอ้ได้เขียดตัวเดียววะเนี่ย เขียดสิบลังกว่าเออ
เป็นแล้วเว้ย อืม โคตร อยู่จังไดอันนี้ มาอยู่ได้จังไดล่ะฮะ
อุ้เลย
ปุดปุดออก
อืมบ่ได้สัก เฮ้
เฮ้ย หมดอืมโอ้ถึงมาตา โอ้เขียดอย่างเงี้ยตาสายตานี่อันตรายไร อืม เนาะ นี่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 ก็ได้ อ่า โอ้
ยังอยู่ได
ยัง
ผู้
อืม อืม เอาพอได้กินอยู่ทุกคนเลยกบ อืม แต่ว่ากบยามนี้นี่มันสีตัวใหญ่จักหน่อยในยามนี้ เพราะมันมันเป็นยามแล้งเลยเด้กบอยู่ตามถ้ำตามหินทุกคนเลย สีอะสีดำๆจักหน่อย อืม อืม หลายคักเลยรอทุกคนเอ้ยเขตมะนาวนี่ โคตรมันก็นี่นะ อ๋อห้องก็เสียอยู่กันเลย โคตรมันหลาย อ๋อต้องเคมันหนาวห้องจะเสี้ยวทุกคนเอ้ย โหหลายคักหลายแน่ดีนะ แต่ว่าเฮาก็บ่มีมือจับทุกคนเลย บ่มีมือจับเครียดทุกคนเลย มือก็บ่ว่าง จับซ้ำพอได้กินก็พอทุกคนเลย
บ่เห็นหยังกลับมาปีได้จังพอ
อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ยาม เบ็ดกบแล้วทุกคนเลยมาเอาทับเลยแหละ ตอนกลางคืนก็ได้ พอได้กินอยู่ทุกคนเลย อ่ะ ทั้งกบทั้งเขียดทั้งกระปูหินนั่นแหละ
งามมันจะฮักออกบ่
นี่
ไม่ใช่มีเพียด้วย ย่างย่างไป บ่ได้บ่ได้แล้วได้บางแดงกลับมามาพ้อเพิ่นอีกก็ยัง <laughs> บ่ได้อีกแฮกว่า
แฮก็ดอกโอ้ย
อืม
เก่าอีก ปืนบ่แตกหั้นนั่งให้ยิง บ่สองบาท
มีทั้ง ปูหินแล้วก็ เขียดเงาเขียดมะนาวทุกคนเลย ทุกอย่างนะ แต่ว่าบ่ใช้เบ็ดปลา กบ กบในห้องก็ได้ โอ้ตอนมันตัวใหญ่ทุกคนเลย โอ้
มันก็เขียนแบบนี้
อืม โอ้โอ้ทุกคนเลย อืม
เรียบร้อย
อ่าพอได้กินทุกคนเลย
ตายพุ่น
นี่ก็ได้ อืม
ว่ามันบ่ออกมาเขาว่ะ
มันก็ได้บางแดง
ว่ามัน
สองตัวก็ได้บางแดงแต่ว่าตัวนั้นท่านตายเอาไว้อยู่ทงนะ ก็มี เค้กหลายอยู่เค้กเลยนี่เขาบริจับหลายนะ เพราะว่าบ่มีคนกินหลายเค้กกัน เค้กมะนาวนี่เค้กมะนาวหลายลี ปูเฮงก็บ่ได้ตั้งใจจับนี่ทุกคนเลยจับมาพอได้กินนะ เอามื้อแรกนี้ทีมงานเฮาสินอนนี่นะทุกคนเลย กันยายผู้อู่นอนแถวต้นไม้นะทุกคนเลย ใกล้กองไฟแล้วนี่ นี่ก็สองอู่ติดกัน แล้วก็นี่อู่นึงนะ ซึ่งคอยว่าสินอนอยู่หันผู้หันแล้วก็ ผู้ที่ต้นไม้ต้นนั้นนะ สำหรับคอยนะ มื้อแรกสินอนหนาวแน่นอนมื้อแรกนี่ วันนี้ก็เริ่มหนาวแห้งทุกคนเอ้ย ทั้งลมทั้งอากาศมันก็เย็นแน่ ใส่กองไฟใหญ่แล้วนี่ หนาวเลยทุกคนเอ้ยมื้อแรกนี่นอนหนาวเลยมื้อแรกนี่ อ๋อ ได้กระจังแล้ววะหนาวก็นอนนะทุกคนเอ้ย อ่า อากาคอโตพักผ่อนนอนหนาวทุกคนเอ้ย มื้อเช้าจังค่อยพบกันใหม่ทุกคนเอ้ย สิไปลุ้นกันใหม่อีกว่ามันสิโชคสิมาหรือบ่นะ ตัวนั้นไปเสียทุกคนเลยเขียนมะนาวนะ กบตัวบางใหญ่ทุกคนเลย คือยามมื้อเช้านี่ แจงทุกคนเลยเคียงมะนาวยังห้องแซวอยู่ป๊าดหลายลีรอนะ ย่างมายามเบ็ดยามมื้อเช้านี่โตลงน้ำจมจำจำลงหมดเลย โอ้ขนาดเลย ระวังตามหิน ห้วยนะหลายลี อ๋อ โอ้กำลังถึกเนาะ โหดเลยโหดเลย อืม อืม กำลังได้ กำลังได้ห้าหกตัวคนเลย ไป โอ้เนาะ ครบได้ถือเนาะ โอ้ครบตัวเมื่อคืนนี่พระเจ้า โอ้ มันล่มแห้งโคตรบ่ คนเอ้ย เห็นบ่มาแล้ว โอ้ อืม กบทำนี่ส่วนหลายมีแต่กบตัวใหญ่เลยคนเลย อ่า มันก็สีดำๆนะ โซนนึงเป็นแมวเลยโซนนี้โซนยามมันสิมอยามแรงนั่นเด้ อืม อ๋อมาไปเลย การยามเบ็ดกบของเฮาก็ แล้วแหละทุกคนเลย กลับมาเฮาทับเลยแหละ ว่านี่ก็ได้ อืมเมื่อคืนนอนหนาวอยู่นี่เมื่อคืนนี่โอ้ ลมก็แห้งรีร้อนคนในลมก็ได้ อาศัยตะกองไฟกองใหญ่แล้วแค่นี้จักหน่อยผู้ ผู้ได้สี่กองนักดังไฟเมื่อคืนนี่ นี่ดังกองทางบิดนั่น ย้ายไปหั่น ไปหั่นแน่กองไฟผู้สี่กองผู้ โคตร อืม นี่คือกบ มันเสานี้นี่
ใช้ของเขาด้วย
จักแซ่ใส่ละของ อืม คนถือผ้าห่มก็ก็มีทุกคนเลยใครแต่ว่า พวกที่มีผ้าห่มมาแหล้วอุ่นแน่พวกที่บ่มีบ่มีผ้าห่มนี่ติเมื่อคืนนี่เอ้ย จังหนาว อ่า หนึ่งโต
หกบ่
อ๋อหกโตตรงเสานี่เนาะ อ๋อ อืมนี่ดิทุกคน มีเต็มคลองลอยทุกคนเลย หาอยู่หากินมื้อนี้ก็ได้ นี่มีแต่กบทั้งหมดอันนี้นะ นี่ โอ้ในประมาณ ประมาณสามสิบนั่นแหละคนเลย มีแต่กบโต บักใหญ่ๆคนเลยมีแต่กบโตเยอะๆ อืม เอากบยามนี่มัน โอ้ นี่ปีงเว้ย
ยิงบ่
ปีงจับกบ
โอ้โหครับ
อืม
กลัวพี่ก็ปีเกียร์น่าจะบาท
อยู่หัวอยู่บนไฮไฟแหละตรงขางแกงไฮครับ
ไอ้ไฟขยานะว่าแต่มันมีมา
เออโอ้ยไฮอยู่หันนะอึดนะหมูทัว มีแต่หน่วยแบบหน่วยหน่วยใหญ่ด้วยหมูทัวมันเป็นหมูทัวฝุ่นด้วย
โอเคเอาไปต้มกินอีก
หน่วยใหญ่หน่วย โอ้ยคักแล้วนะ
มีเป็นรายการกินไงวะ ไก่มันนอนด้วยนี่ไก่ มันโดดแจ๊ดเลย